กลับกลับแล้ว ถามเป็นความรู้ สวัสดีครับ วันนี้วันพฤหัสตอนเย็น มา ตาลคู่ น้ำมันใสมากเลย นิ่งมากเลย เหมาะกับการตกหมึกนะเนี่ย แต่ผมไม่ย้อนปลาเก๋านะ ลองดูครับ เผื่อจะได้นะ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ ไม่ได้กลับบ้าน แค่นั้นเอง ง่ายๆ เดี๋ยวไปลองกันเลยครับ กุ้งก็ไม่ดี <sighs> กุ้งนี่แบบ เละอะ หัวหลุดอะ มันไม่เหนียวอะ ง่ายๆอะ <sighs> มีปลากินก็ถือว่าบุญแล้ว เอา <laughs> มันไม่เหนียวอะ มันยังไงก็ไม่เหนียว ไม่ดี คือเรามองว่าไม่ดีเอางั้นอะ สวัสดีครับ แล้วผม โอ้ย สวัสดีครับเพื่อนๆ เออ ขอใส่เสียงหน่อยเถอะ พอดี มัน ผมมีเวลา ช่วงนี้ผมมีเวลาตก ไม่ค่อยเยอะไง
ไปแล้วไปแล้ว
มาก็หกโมงกว่า มันก็จะมืดไงทีนี้
มาไล่
พอมันมืด โทรศัพท์เราก็จะถ่ายไม่ได้
ตัวแรกเลยนะ
เพราะว่า โห เครื่องนึง
<laughs>
สามพันแปดร้อย ได้แค่นี้ก็บุญละ แล้วทีนี้เวลาได้ปลามันก็มืดไง
แน่
ทุ่มสองทุ่มอะไรเงี้ย ครับ มันก็เลยไม่มี ช็อตตอนดึงให้ดูไง เพราะว่าช่วงนี้เราไม่ค่อยว่างตอนที่แสงมี เราจะมาตอนเย็น ก็เลยอดเห็นช็อตกัดเลย ก็พยายามจะ
กุ้งไปดิ
ออกมาหาประสบการณ์นะครับ หย่อนตามรูแล้วเนี้ย
โอ
แต่ก็
้
พอได้นะ หย่อนตามรูตอนกลางคืน ก็เดาๆรูเอาครับ มันก็พอได้ตัว
ไม่ได้แล้วปูเล่นแล้ว
เอ่อ แล้วก็เจอ เอ่อ ถ้าน้ำลงเนี่ยจะ จะ จะ จะดีเพราะว่า
เออ
กลางคืนพอน้ำลงมันจะเห็นรูชัดไง
เรียบร้อย
อย่างตัว
หลุดไปเลย
วันนี้นะ ก็ได้ตอนน้ำลง เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวก็ลองดูเรื่อยๆครับ
กุ้งไม่ดี มันหลุด มันหลุดอย่างนี้มัน มันโดนหินโดนอะไรหน่อยมันก็หลุด ไม่ ไม่ค่อย work
ดูผมซัดอะไรมาเนี่ย โอ้ย อะไรครับเนี่ย เนี่ย เฮ้ย โทรศัพท์ไปยังไง เฮ้ย เฮ้ยแฟลชทำไมมันกลับด้านอ๋อผมใส่ อ๋อผมโทรศัพท์กลับด้านเหรอ เอ๊ะ ตายหาละ เดี๋ยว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  อะไรวะ นี่ดู อะไรเนี่ย โอ้โหยังกระเด็ก โอ้ย อะไรครับเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรอะไรเนี่ย โอ้ โหปักเป้า โอ้โหใหญ่จัด ยังไงของแกเนี่ย โอ้โหเป้า โอ้โห โหจับยังไงอะ ดู หนักมากสี่ห้าโลได้ <laughs> เฮ้ยเป้า โอ้โหแก ยังไงของแกเนี่ย เดี๋ยวฉันจะช่วยแกอ๋อเอาครีมออกได้โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเอาครีม โหฟันมันแข็งแรงมาก มันกัดเหล็กกัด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 เลย ไป นิ่มว่ะ โอ้โห ไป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  แล้วก็อย่าไปกินเบ็ดใครอีกล่ะ รู้ไหม หืม ไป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  อีเป้าเอ้ย อือหือ ถามเป็นความรู้ครับ เขาปูแบบนี้มันโขดหินนี่ไว้ไว้ทำอะไรครับเนี่ย นะครับเขาปูอย่างเงี้ย ไว้ทำอะไรครับเนี่ย ใครรู้ช่วยตอบผมทีเถอะ เอ๊ปูไว้ทำไมนะบนโขดหินนี่ โอ้โหแล้วก็บรรยากาศดีซะด้วย กลับกลับแล้วโอ้ยกว่าจะเจอตัว เบื่อเลยวันนี้ เก๋า วันนี้นายเสร็จเราแล้ว เรียบร้อย